สวัสดีคนวันพฤหัสบดีค่ะ พบกับอาจารย์ส้มม้า เปิดไพ่ทายดวงรายสัปดาห์ 16-23 พฤศจิกายน คนวันพฤหัสจะเป็นอย่างไร ดวงดีแฮปปี้มีความสุข แต่ตัวคุณเองไม่มีความสุข งงไหม ดวงดีแต่ไม่มีความสุข สาเหตุเพราะอะไร เดี๋ยวอาจารย์จะมาเฉลยนะ กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจ ใครสนใจดูดวงด้วยไพ่ยิปซี ย้ำ ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี ไม่ใช่หมอผี ไม่ใช่พลังจิตอะไรใดๆ ใช้ไพ่ยิปซี 1 คำถามเริ่มต้น 39 บาท ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ที่บอกว่ามันไม่มีความสุข ทั้งที่มีเรื่องดีๆ ชีวิตเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ข้อเสนอโอกาสเรื่องราวข่าวดีมาหมด เพราะ คนวันพฤหัสคาดหวังเยอะ คาดหวังสูง แล้วเรารู้สึกว่าเราเลือกเยอะมากจนเกินไป การมีตัวเลือกก็มีข้อเสีย เลือกเยอะเรื่องมากนะ การเป็นคนช่างเลือกเป็นเรื่องที่ดี แต่เลือกเยอะมากเกินไปไม่โอเค เรื่องมากก็ไม่ดี เพราะว่า บางทีมันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบค่ะ จงพอใจกับสิ่งที่มีตัวเลือกมีเท่านี้ ข้อเสนอมีแค่นี้ก็เลือกเอาว่าจะเอาอะไร หรือไม่อยากได้ก็คือเทจบไม่เอา อย่าคิดให้มันยาก ไม่ใช่ว่ามานั่งกอดอก ไม่เอาอะที่ได้ไม่ดีที่ดีไม่ได้ ไม่โอเคกับตัวเลือกไม่โอเคกับข้อเสนอ ไม่โอเคก็ไม่ต้องเอาค่ะจบนะ สำหรับคนที่คาดหวัง ความคาดหวังรู้สึกว่าคาดหวังสูงไปนิดนึงว่ามันต้องดีเลิศประเสริฐศรีมันต้องเป๊ะมันต้องปัง จริงๆเท่านี้ก็ดีแล้ว ลดความคาดหวังลงบ้าง พอใจกับสิ่งที่มียินดีกับสิ่งที่เราได้รับอะมันจะทำให้เรามีความสุขมากกว่านี้ ไม่งั้นก็หงุดหงิดนะ แล้วมันจะผ่านไปเรื่องอื่นๆ ข่าวดี สัญลักษณ์ของไพ่เดอะสตาร์เป็นตัวแทนของข่าวดี เพราะชีวิตจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ สิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจได้ โอกาสประสบความสำเร็จ ข่าวดีเรื่องเงิน ข่าวดีเรื่องงาน ข้อเสนอที่ดีที่เป็นประโยชน์ ใครเขียนย้ายอยากจะกลับบ้านเก่า อยากจะกลับบ้านเกิดได้ เจ้านายเมตตาให้โอกาสหรือมีข้อเสนอที่ดีที่เป็นประโยชน์ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เจอเพื่อนเก่าที่เป็นระยะเวลานานแล้วไม่ได้เจอกันนานอาจจะกลับมาเจอกัน หรืออาจจะได้กลับบ้านกลับไปเยี่ยมนะภูมิลำเนาเดิมแบบนั้นก็ได้มีโอกาสได้ไป ส่วนในเรื่องของความรัก รักข้ามรุ่นรักต่างวัยอายุห่างกันหลายปี คนที่โสดเตรียมตัวได้เลย มีคนเข้ามาให้เลือก เก่าก็มา ใหม่ก็มา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ คนที่มีความต่างนะ โดยเฉพาะอายุต่างกัน มันเป็นอะไรที่คุณเองต้องเลือก แต่อย่าถามหาคนที่ดีพร้อม คนทุกคนมีข้อเสีย คุณเองก็มีข้อเสีย เลือกเยอะก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะจ๊ะ ส่วนคนเก่าจะกลับมาถามตัวเองให้อภัยได้ไหม แค่นั้นจบ คนมีคู่อย่าเยอะ อย่าเยอะในที่หมายถึงว่าคุณจะไปแบบว่าต้องทำอย่างนั้นสิ ต้องทำอย่างนี้สิ ต้องทำแบบนี้ถึงจะพอใจ ต้องทำแบบนี้ถึงจะสบายใจ บางอย่างอ่ะอย่าไปกะเกณฑ์ อย่าไปคาดหวัง เพราะความกะเกณฑ์ความคาดหวังอ่ะตัวคุณก็ไม่ได้ดั่งใจ แฟนคุณก็อึดอัด อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง เรื่องการเงินโดยรวมดี ถ้ารอคอยข่าวดีเรื่องเงินจะได้สมหวัง ลูกหนี้ที่ยืมเงินไปมีโอกาสเอาเงินมาคืน ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่ต้องคิดเยอะ คนจะถูกหวยอ่ะยังไงมันก็ถูก ไม่มีเลขอะไรอยู่ในหัวเลย มีคนเอามายัดใส่มือจบ เข้าใจไหม เข้าใจที่อาจารย์พูดไหม ดวงมีโอกาสจะได้หวยรางวัลของขวัญของมีค่า แต่อยู่ดีๆเขาเอามายัดใส่มือ เพราะฉะนั้นงวดนี้วันที่ 16 ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เลขไหนก็ได้ให้เขาหยิบให้ดึงให้จบ ส่วนในเรื่องของการที่เราคาดหวังผลประโยชน์คอมมิชชั่นอะไรต่างๆได้นะ ผลลัพธ์ปิดยอดเป็นที่น่าพึงพอใจ แต่ตัวคุณเองอ่ะหวังสูงอีกแล้วนะ ต้องระมัดระวัง สุขภาพระมัดระวังผดผื่นภูมิแพ้ต่อมน้ำเหลืองไม่ดี ปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของผิวหนัง แล้วช่วงนี้มีอะไรที่ต้องจัดการกับตัวเอง พยายามเคลียร์ พยายามสะสาง พยายามจัดการ คนที่วางแผนอยากจะได้งานใหม่ อยากจะเปลี่ยน อยากจะหาความก้าวหน้า สัมภาษณ์แล้วมีโอกาสได้นะ อาจจะได้มากกว่า1ที่ด้วยซ้ำ เลือกเอาละกัน แต่ละที่มีข้อดีข้อเสีย ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหอม น้ำอบ น้ำปรุง ถวายพวงมาลัย ถวายดอกไม้หอม เป็นการเสริมดวง เลขมงคลคือเลข 4 และเลข 6 สีมงคลคือสีแดงและสีน้ำเงิน ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์วันนี้ลาไปก่อนค่ะ